สวัสดีค่ะแนวทางหวยลาวนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขนะคะจากสูตรที่คำนวณมานะคะทั้งหมดนะคะ เลขเด่นนะคะที่นำมาสำหรับงวดนี้ เด่นนะคะจะเป็น เจ็ด และ สาม นะคะ ส่วนเลขรอง เลขรองนะคะจะเป็นเลข ศูนย์ และเลข สอง เห็นไหมเอ่ย ค่ะ เด่นนะคะ เจ็ดสาม รอง ศูนย์ สอง นะคะ จับชุดนะคะ สองตัวบนล่าง หรือ สองตัวหน้าหลังนะคะ แล้วก็ชุดสามตัว ชุดสองตัวนะคะจะ ได้ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ ห้าเก้า สี่ศูนย์ สามสี่ แปดสาม นะคะ แล้วก็ เจ็ดหก ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะ ก็จะมี เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก สอง แปด สาม เก้า เจ็ด แปด สี่ แล้วก็ สาม ศูนย์ สอง นะคะ ชุดสองตัว สามตัวนะคะ ก็ให้ครบแล้วเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชุดที่เราสรุปให้ ถ้าเพื่อนๆจะจับสี่ตัวก็ได้นะคะ สามารถเอาตัวเลขบนข้างบนชุดสองตัวมาจับชุดได้เลยนะ ก็อาจจะเป็น ยกตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ ก็จะมีสำหรับเลขชุดสี่ตัวนะคะ ก็ประมาณ เจ็ด สาม อ่ะ สี่ ศูนย์ หรือจะเป็น ห้า เก้า แปด สาม อะไรประมาณนี้นะคะ สังเกตได้นะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ค่อยจับชุดที่เป็นเลขเบิ้ลเลขหามให้นะคะ ถ้าออกเป็นเลขหามนี่ต้องทำใจเลยนะ เพราะว่า อ่า ตัวเลขหามเลขเบิ้ลเนี่ยเราจะตัดออกเลยนะคะ ไม่ได้หยิบยกมาให้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ